ปู่นะครับราคา399นะครับเนื้อตะกร้าแล้วก็ทองเหลือง299รวมถึงล็อกเก็ตเจ้าแม่หมอนทองนะครับผู้พิทักษ์รักษาบึงบรเพชร100 บาทนะครับสามารถบูชาได้นะครับหลังจากเสร็จสิ้นพิธีตรงนี้แล้วนะครับในพิธี วางศิลาฤกษ์ นะครับในพิธีวางศิลาฤกษ์ประดิษฐานหลวงปู่กลิ้งสนฺติภูโตองค์ใหญ่พิธีพุทธาภิเษกรูปเหมือนหลวงปู่กลิ้งสนฺติภูโตและล็อกเก็ตเจ้าแม่หมอนทองแห่งบึงบรเพชรนะครับถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์นะครับด้วยพระเถราจารย์ในเมตตานางปกอธิษฐานจิตนะครับในทั้ง รูปเหมือนหลวงปู่กลิ้งและก็ล็อกเก็ตเจ้าแม่หมอนทองและหลวงพ่อองค์ดำนะครับทั้งสององค์ซึ่งเป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับของ วัดเกรียงไกรเหนือทุกท่านนั่งลงก่อนนะครับใจเย็นๆนะเดี๋ยวให้คณะกรรมการนะครับได้เตรียมก่อนตอนนี้จะแจกให้กับเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพนะครับไม้มงคลก่อนนะครับไม้มงคลก่อนเรียนเชิญเจ้าภาพไม้มงคลนะครับทุกท่านเลยนะครับครอบครัวคุณวรวิทย์ตันมีสุดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกรียงไกร ครอบครัวคุณมัยุรีเพชรสะอาดนะครับครอบครัวคุณสุรพลเพชรหัต ธนโยธินคุณสวรักษ์แท้เจียวครอบครัวคุณสมพงษ์คุณเฉลียวกระจุนเงินครอบครัวคุณสมควรบุญเกิดครอบครัวคุณอำนวยสุภานันท์ครอบครัวท่านนายกประทีปแก้วงามอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกรียงไกร ครอบครัวคุณสกล รักสรรค์คุณจันแรมเอี่ยมทัศน์และคุณสลันพัฒน์ชวรัตน์นิติโชตินะครับได้รับ วัตถุมงคลก่อนส่วนท่านที่มาร่วมนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หน่อยนะนั่งประจำที่ก่อน เดี๋ยวรอเสร็จตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวท่านใดที่บูชาแผ่นทองไว้เดี๋ยวหลังจากที่เสร็จพิธีแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญได้วางแผ่นทองได้เดี๋ยวแจกของก่อนเนาะ
โล ครับ แม่ครัวจัดอาหารให้คนขับรถพระเถระแต่ละวัดให้หน่อยนะครับไปนั่งที่เต็นท์นะครับพนักงานขับรถพระเถระทุกวัดนะครับ ขอเชิญด้านในเต็นท์เลยนะครับ
ขอเป็นเจ้าภาพหลักก่อนเนาะขอเป็นเจ้าภาพหลักก่อนนะครับเจ้าภาพหลักที่เป็นเจ้าภาพไว้นะครับได้รับ ของที่ระลึกนะครับได้รับของที่ระลึกตามที่ผมได้ประกาศไปแล้วจำนวน นะครับ9ชุดด้วยกัน นะครับท่านใดที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวเชิญได้นั่งประจำที่ก่อนนะครับนั่งประจำที่ก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าแถวมานะครับเข้าแถวมาเป็นแถว นะครับเดี๋ยวเราเข้าแถวมาเป็นแถวรับของที่ระลึกนะครับ
พระคุณเจ้าหยิบลูกหลวงติ้งออกมาก่อนนะครับจะให้เจ้าอาวาสเขา ยกมา
เดี๋ยวรอสักครู่ ตอนนี้ประกาศไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวรอก่อนนะครับท่านใดไม่เกี่ยวข้องเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวเชิญได้เข้าแถวก่อนนะครับขอสายไม้หน่อย ออกไปนี่ไหมออกไปนี่ดีกว่ามั้ง ให้เชิญเดี๋ยวขอเชิญนิดนึง เดี๋ยวตั้งแถวก่อนนะครับตั้งแถวตรงนี้ก่อนท่านใดไม่เกี่ยวข้องเดี๋ยวเชิญเรียนเชิญก่อน
ครับ
เจ้าภาพหลักเจ้าภาพหลักก่อนเจ้าภาพหลักก่อน
เดี๋ยวให้เจ้าภาพหลักก่อนนะครับเดี๋ยวด้านนอกเดี๋ยวที่หลังให้เจ้าคณะเจ้าภาพหลักก่อน
เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ ถ้าเจ้าภาพหลักครบแล้วจะได้ดำเนินการนะครับในส่วนที่ จะแจกนะครับเจ้าภาพหลักนะครับที่เป็นเจ้าภาพหลักทั้ง เจ้าภาพไม้มงคลเสาเอกนะเสานะครับเรียนเชิญครบไหม ครบหรือยังเอ่ย เดี๋ยวผมกันไว้ก่อนเนาะ ครับจะได้เรียบร้อยขอบคุณทุกท่านนะครับมาทางนี้นะแม่นะตั้งแถวออกมาทางนี้แล้ววนไปโน่นซ้ายมือไปโรงอาหารเลยรับตรงนี้ออกไปโน่น เลี้ยวไปโน่นนะครับไปที่โรงอาหารได้เลยมาทางนี้นะทางเดียวทางเดียว นะครับเจ้าภาพหลักเจ้าภาพหลัก เอายังครับจะปล่อยแล้วนะ เดี๋ยวอันนี้เจ้าภาพหลักไหมเจ้าภาพหลักเชิญ เจ้าภาพใหญ่ว่าอันนี้เจ้าภาพใหญ่ในทองเส้นใหญ่ๆเนี่ยเจ้าภาพใหญ่ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ ครับนะนี่เจ้าภาพใหญ่ครับ เจ้าภาพหลักเจ้าภาพหลัก เดี๋ยวรอสักครู่นะครับใจเย็นๆใจเย็นๆ
ดูในถุงมันมีเปล่า
ครับได้ทุกคนนะครับได้ทุกคน ได้ทุกคนนะครับแต่อยากให้เกิดความเรียบร้อยพอแล้วมั้งนี่หยุดก่อน
มันต้องมีอยู่ตรงไหน
หยุดก่อนนะเดี๋ยวจะเอาเคช้าๆไม่ต้องนั่งนะครับยืนเลยนะยืนเลยมาดิยืนเลยนะครับยืนเลยยืนแล้วออกไปเลยออกไปทางนี้ออกไปทางนี้ออกไป โอเคไปทานอาหารที่โรงอาหารนะครับ
ชุดใหญ่
จะวนไหมไม่มีใครวนนะขอความเมตตานะครับออกไปทานอาหารได้เลยอย่าวนนะ นะครับขอเที่ยวเดียวขอเที่ยวเดียว นะครับท่านใดวนให้หลวงปู่ลงโทษนะครับเรียนเชิญนะครับออกซ้ายมือไปเลยแม่ไปทานอาหารไปทานอาหาร ออกซ้ายมือไปออกซ้ายมือไปแม่จ๋า อันนี้ เชิญจ้ะเข้าแถวมาก็แถวมาใจเย็นๆนะครับจะเบียดกันมากนะเดี๋ยวเป็นลมนะแม่นะ ออกด้านนี้เลยซ้ายมือไปโรงอาหารไปทานอาหารเลยทานอาหารเลย โอ้โหอันนี้เจ้าภาพใหญ่จริงๆไปครับออกไปเลยที่ซ้ายมือไปเลยวนซ้ายมือไปเลย นะครับไม่วนนะไม่วนห้ามวนยืนครับยืนเลยยืนเลยจ้ะยืนเลยยืนเลยครับยืนเลยยืนเลยไม่เดี๋ยวช้า เอาเดี๋ยวสักครู่นะรับแล้วออกไปทานอาหารท่านใดไม่ทานกลับบ้านได้อย่าวนมานะครับนะ แล้วดูหน้าก่อนจำหน้าได้ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆแล้วสักครู่หนึ่งก่อนนะใจเย็นๆบารมีหลวงปู่บารมีหลวงปู่กลิ้งนะครับบารมีหลวงพ่อองค์ดำเนาะ นะครับปกปักรักษาท่านใดที่ออกเลยจ้ะไม่ต้องนั่งนะยืนเลยพี่ยืนเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย อ๋อนี่ประเคน เดี๋ยวเชิญออกซ้ายมือไปทานอาหารออกซ้ายมือไปขอบคุณไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง ไม่ต้องนั่งไปเลยนะครับรับแล้วออกซ้ายมือไปเลย โอ้โห ใครที่เป็นเจ้าภาพบริจาคเสา ยกมือหน่อยครับ มีไหม เสาละ 2,000 เสาละ 2,000 บอกหลวงพ่อด้วยนะว่าเป็นเจ้าภาพเสา นะครับถ้าเกินนี่ต้องเข้าแถวนะครับไปเลยรับทุกออกเลยครับออกเลยไม่ต้องสนทนาธรรมกับท่านละออกเลยรองเท้าไม่ต้องถอดจ้ะ ออกซ้ายมือไปเลยให้ใครเป็นเจ้าภาพเสาแจ้งความประสงค์เสาเท่าไหร่ เสาเท่าไหร่นะเสาเท่าไหร่ มี 2,000 กับ 10,000 ครับ บอกเลย บอกหลวงพ่อเลยนะครับ บอกหลวงพ่อด้วยนะเป็นเจ้าภาพเสากี่พัน ต่อมาเลยครับต่อมาเลยนะครับต่อมาเลยใจเย็นๆไม่ต้องรีบ หลวงพ่อมีพอครับแจกครับทุกคนเลยนะครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะได้เข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อนรับวัตถุมงคลจากนี้เจ้าภาพเสา 2,000 นะครับอย่าโกหกนะอย่าโกหกนะ2,000 2,000นะครับเจ้าภาพเสา เชิญทานอาหารได้เลยทานอาหารได้เลยครับออกสายมือไปเลยนะ ออกสายมือไปเลยนะกรรมการน่าจะจำหน้าได้เพราะเป็นคนที่นี่อยู่แล้ว เรียนเชิญนะครับรับได้เลยรับได้เลยมีอันตะกร้า นะครับแจกนะครับ เชิญนะครับเชิญเข้ามาเลยเข้ามาเลย บอกรับแล้วออกไปเลยครับออกไปเลยเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวไปวางได้แม่วางได้เลยไม่เป็นไร แผ่นทองเนี่ยไปไว้นู่นเลยนะที่ฐาน ศิลาฤกษ์ มาทางนี้มาทางนี้แถวมาทางนี้ดิแถวมาทางนี้ดิแถวมาทางนี้แถวมาทางนี้ ขยับมาตรงๆหน่อย ขยับมาขยับมาแหมเอียงไปตามวัตถุมงคลซะแล้ว <laughs> ไม่สนใจคนแจกเลย ไม่สนใจหลวงพ่อเลยนะ เอา ยังไงจ๊ะเอาไป รับเลยรับเลยออกขวามือไปออกขวามือไปวนซ้ายไปทานอาหารก่อนออกไปเลยจ้ะออกไปเลย
วางไว้ก่อนครับหลวง
นะครับท่านใดจะร่วมทำบุญเพิ่มเติมบอกได้เลยนะ
วางไว้ก่อน
ท่านใดจะร่วมทำบุญเพิ่มเติมถวายตรงนี้ได้เลยถ้าตังถวายได้เลย ถวายได้เลยถวายได้เลยครับถ้าปัจจัยถวายได้เลย นะครับร่วมสร้างอะไรก็แล้วแต่ละนะครับถวายตามกำลังศรัทธาก็ได้หรือจะเป็นเจ้าภาพสร้างวิหารสร้างอะไรก็แล้วแต่ นะครับ รับของรับของนะครับรับแล้วเร็วเลยนิดนึงเนาะ นะครับ เข้าแถวเข้าแถว ห้ามแซงนะครับเข้าแถวข้างหลังตาเขียวแล้วนะไม่เกี่ยวกับผมนะ เดินเชิญ แจกได้เลยแจกได้เลยครับออกขวามือไปเลยออกขวามือไปเลย นะครับขวามือแล้วไปซ้ายมือทานอาหารนะทานอาหารกัน
เอาออกจากกล่องเลยก็ได้
นะครับผมก็รีบนะ เรียนเชิญครับเรียนเชิญ แจ้งเลยแจ้งเลยแม่ แจ้งเลย แจ้งเลยแจ้งเลยนะครับเป็นเจ้าภาพเสา 3,000 2,000 10,000แจ้งเลยนะครับแจ้งได้เลยเดี๋ยวจะได้เตรียม วัตถุมงคลมีพอครับมีพอแต่แถวตอนนี้มันจะ2แถวแล้วนี่กันขอเป็นแถวเดียวนะ ขอเป็นแถวเดียวนะครับยังไงก็เบียดกันเข้าไปขออภัยกันนิดนึงเนาะเดี๋ยวให้เป็น2แถว นะครับเดี๋ยวมันจะแจกลำบาก ค่อยๆเบียดกันเข้ามานะครับเนาะ เดินเลยเดินเลยรับแล้วเดินเลยครับรับแล้วเดินเลยออกไปเลย ขอแถวเดียวขอแถวเดียวขอแถวเดียวถ้า2แถวมันจะลำบากนะมันจะลำบาก แถวเดียวนะจ๊ะแถวเดียวนะ มาเชิญครับแถวเดียวแถวเดียวรับรองเท้าไม่ต้องถอดหรอกพี่รองเท้าไม่ต้องถอดเดี๋ยวรองเท้าหายก็มันสบายอีกนะ โอ้ยได้พักรองเท้าหายเนี่ยไม่ต้องถอดครับไม่ต้องถอดใส่เข้ามาเลย ดูบางท่านรองเท้าราคาแพงนะได้พระรองเท้าหายอีกไม่ต้องถอดครับไม่ต้องถอดเอามาเลยออกไปนี่เลยรองเท้าเนี่ยรองเท้าจะหายออกไปเลยครับรองเท้าไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดนะเดี๋ยวรองเท้าหายวุ่นวายอีก ประกาศตามหารองเท้ากันอีกนะไม่ต้องถอดครับไม่ต้องเบียดใจเย็นๆใจเย็นๆครับยืนเลยยืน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 ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งครับยืน นะ ครับยืนครับไม่ต้องนั่งใครนั่งตีนะ เดินไปเลยเดินไปเลยออกไปเลยออกไปเลย ออกไปเลยออกไปเลยครับมา ออกมาเลยกันพัชรพลจะเปลี่ยนไหมอาจารย์มาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยถ่ายรูปด้วยกันหน่อย เรามาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยอาจารย์ เข้าแถวเข้าแถวขอแถวเดียวนะขอแถวเดียว นะครับรองเท้าไม่ต้องถอดเดี๋ยวรองเท้าหายนะครับเดี๋ยวรองเท้าหายนะ เดี๋ยวรองเท้าหาย ครับเข้าแถวมานะครับรองเท้าอย่าถอดเดี๋ยวรองเท้าหายนะรองเท้าหายแล้วต้องโอ้โหวุ่นวายตอนนี้ นะครับตามพระก็ได้แล้วรองเท้าหายก็แล้วนะบางคนรองเท้าแพงด้วย นะครับไม่ต้องถอดเข้ามาเลยครับไม่เป็นไรหลวงพ่ออนุญาตแล้วไม่เป็นไรเข้ามาเลยเร็วนิดนึงเร็วที่รับแล้วออกเลยครับบนเลยไปทานอาหารอาหารมีเลี้ยงต้อนรับนะครับอาหารมีอาหารมี อาหารมีครับอาหารมีไม่ต้องเป็นห่วง นะครับ เร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะต้องฉันเพลอีกนะ <laughs> เบียดกันเข้ามาขยับเข้ามาขอบคุณครับขอเป็นแถวเดียว ขอเป็นแถวเดียวใครจะร่วมทำบุญบอกได้เลยเดี๋ยวรับตรงนี้เลย นะครับจะร่วมทำบุญเสาร่วมดูอังคารบอกได้เลยครับหลวงพ่อจะได้ ให้ตรงนี้เลยนะครับเรียนเชิญขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านร่วมทำบุญได้เลยบอกหลวงพ่อว่าจะร่วมทำบุญ ถวายหลวงพ่อเลยครับถวายหลวงพ่อเลยถวายได้เลยถวายเลยจ้ะ ถวายเลยจ้ะ สร้างแล้วถวายได้เลยจ้ะ บอกหลวงพ่อได้เลยบอกหลวงพ่อเลยจ้ะ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะใจเย็นๆนะครับเหลือเยอะไหมเนี่ยอ๋อเหลือไม่เยอะแล้วเหลือไม่เท่าเก่าแล้วล่ะ <laughs> นะใครจะร่วมทำบุญนะครับร่วมได้เลยนะบอกหลวงพ่อได้เลยนะครับมาร่วมทำบุญอะไรกับถวายปัจจัยท่านไป นะครับสร้างวิหารทานด้วยกันเป็นบุญใหญ่ครับบุญสำคัญ นะต่อไปใครมากราบสักการะหลวงปู่กลิ้งที่นี่แล้วบุญบารมีแล้วก็บังเจิดนะครับอายุก็จะยืนยาวนานบุญบารมีก็จะบังเจิด นะครับสิ่งใดที่เป็นสัพพะสิริมงคลก็จะเกิดกับบรรดาสาธุชนทุกท่าน นะครับที่เดินทางมาร่วมพิธีแล้วก็รับวัตถุมงคลและได้ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ในมนต์นะครับเรียนเชิญนะครับตามกำลังศรัทธาก็ได้ไม่ได้กำหนดว่าต้องเท่าไหร่นะเรียนเชิญได้เลยหลวงปู่กลิ้งถือว่าเป็นพระมหาเถระ นะครับผู้มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์มีบุญญาฤทธิ์ที่คอยรักษา นะครับมีเทวดาที่คอยคุ้มครองนะครับไปเกิดความเป็นสัพพะสิริมงคลกับผู้ที่ได้มีไว้ครอบครอง อยากจะมีบุญใหญ่กุศลแรงสร้างบุญไว้ที่นี่นะครับเขียนชื่อไว้เป็นทุนเขียนนามสกุลไว้เป็นทรัพย์ฝากฝังไว้ที่องค์หลวงปู่ ซึ่งเป็นพระเถราจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในสมัยก่อนใครที่มีติดร้านติดบ้าน มีติดร้านก็ค้าขายดีร่ำรวยเป็นสิริมงคล นะครับมีติดบ้านนะก็บ้านก็เป็นสิริมงคลมีติดรถ ก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะด้วยกันทุกคนทุกท่านอนุโมทนาสาธุสุโขอนุโมทนาในบุญกุศลของทุกท่านเข้าแถวมาเลยครับเข้าแถวมาเลยไม่ได้ถอดรองเท้านะครับเน้นย้ำเลยว่าไม่ต้องถอดรองเท้าครับเพราะว่าเดี๋ยวรองเท้าท่านหายขึ้นมาอีกต้องประกาศตามหารองเท้านะครับมันวุ่นวายอีกแล้ว นะครับเรียนเชิญทานอาหารนะทานอาหารนะครับส่วนประสงค์ท่านเมตตาฉันภัตตาหารแล้ว นะครับทานได้เลยร่วมบุญได้เลยจานอนุโมทนาร่วมบุญได้เลยท่านใดมีบัตรทองจะฝากไว้กรรมการให้กรรมการนำไปไว้ที่หลุมศิลาฤกษ์ก็เรียนเชิญได้ นะครับอนุโมทนาสาธุนะครับกับทุกท่านให้ทุกท่านนั้นมีฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลานะครับให้มีปัญญาเหมือนดังภาษารีบุตร ให้มีผิวพรรณวรรณะผุดผ่องใสเหมือนกับนางวีสาขา ให้มีคนรักคนเมตตาเหมือนดังพระศรีวลีให้ห่างไกลโลกีมั่งมีเหลือใช้บารมีหลวงพ่อพระครูนิวาสธรรมโกศลหลวงปู่กิ้งสนฺติภูโต หลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองรักษาให้ทุกท่านมีสุขภาพกายาสมบูรณ์แข็งแรงคิดเงินขอให้เงินมากองคิดถึงทองขอให้ทองเต็มคอคิดถึงข้าวขอให้ข้าวเต็มหม้อคิดถึงความสำเร็จอย่าได้ลักลอยจงบังเกิดมีแก่ศรัทธาสาธุชนชาวบ้านชาววัดเกรียงไกรเหนือทุกท่านนะครับอนุโมทนารับแล้วนะครับออกซ้ายนะมีอาหารไว้รับรอง ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งนะครับใครนั่งเดี๋ยวกรรมการตีนะ <laughs> กรรมการคุมเชิงอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่ต้องนั่งครับเพื่อความรวดเร็วสงสารคนที่อยู่ข้างหลังเขาร้อนเคยร้อนใช่ไหมอยู่ข้างนอกร้อนใช่ไหม ไม่ร้อนโอ้เย็นสบายเดี๋ยวออกไปรอบอีก <laughs> เรียนเชิญนะครับมารับวัตถุมงคลได้เลยจากทางพิธีพุทธาภิเษกใหม่ๆนะครับพระเถราจารย์นั่งปกอธิษฐานจิตนะครับประดิษฐ์พระคุณในอธิษฐานจิตในวัตถุมงคลแล้วนะครับซึ่งองค์หลวงปู่กลิ้งก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย นะครับได้ประดิษฐ์ได้นำรูปเหมือนหลวงปู่มาประดิษฐานไว้ที่บริเวณมณฑลพิธีด้วยนะครับอยู่ที่บริเวณนี้หลวงปู่ก็ยิ้มด้วยความเมตตานะครับให้กับศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมากันเป็นจำนวนมากนะครับในพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับแล้วก็พิธีพุทธาภิเษกรูปปั้นเหมือนหลวงปู่กลิ้งสนฺติภูโต และล็อกเก็ตเจ้าแม่หมอนทองเทพีผู้รักษาบึงบรเพชร นะครับ รุ่นสร้างฐานหลวงปู่กลิ้งองค์ใหญ่ ขนาดหน้าตัก 6 เมตรสูง 9 เมตรนะครับฐานอาคาร 18 คูณ 20 เมตรสูง 2.5 เมตรนะครับณวัดเกรียงไกรเหนือของเรา นะครับและในวันนี้นะก็จะมีการถ่ายทอดสดนะมีการถ่ายทอดสดนะครับมีการไลฟ์สดโดยลำไยพระสมเด็จนะพี่น้องลำไยพระสมเด็จนะครับได้มาถ่ายทำนะครับถ่ายทอดเป็นตำนานของหลวงพ่อพระครูนิวาสธรรมโกศลหลวงปู่กลิ้งสนฺติภูโต นะครับซึ่งเป็นพระมตะเถราจารย์ผู้มีตำนานแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ที่บังเกิดขึ้นที่วัดเกรียงไกรเหนือ แห่งนี้นะครับและในวันนี้ทุกท่านได้เดินทางมาร่วมกันเป็นจำนวนมากก็ขออนุโมทนานะครับกับคณะศรัทธา สาธุชนท่านผู้ใจบุญใจกุศลท่านฐานบดีเศรษฐีทุกทุกท่านนะที่เดินทางมาถึงทานอาหารก่อนนะครับก่อนจะเดินจากไปก่อนจะไปจากการทานอาหารให้อิ่มท้องเราอิ่มบุญแล้วนะครับเราอิ่มบุญแล้วเราอิ่มท้องด้วยการทานอาหารจะได้เป็นสัพพะสิริมงคล นะครับเกิดความสมบูรณ์พูนผลเกิดความมั่งคั่ง กับผู้ที่ได้เดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้จะได้มีหลักฐานชีวิตที่มั่นคงนะครับมีหลักฐานแห่งการเงินที่ดำรงมั่นด้วยการมาร่วมวางศิลาฤกษ์ซึ่งเป็นฐานสำคัญ ขององค์หลวงปู่กลิ้ง สนฺติภูโตนะครับอดีตเจ้าวาดวัดเกรียงไกรเหนือพระอมตะเถราจารย์นะครับผู้มากด้วยวิทยาคมนะครับผู้มากด้วยความเมตตาแก่เหล่าศิษยานุศิษย์นะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์พัชรพลได้ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยนะอาจารย์ผัดเปลี่ยนกันนิดนึงนะครับอาจารย์พัชรพลบุญมานะครับโฆษกฝีปากเอกนะครับฝีปากกล้าไปช่วยประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งอาจารย์ครับเรียนเชิญมาแล้ววันนี้
เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ละคนแต่ละท่าน นะที่นำมาร่วมนะกับพิธีในวันนี้นะเหลืออีกเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ต้องกังวลใจนะอย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับวัตถุมงคล นะที่ทางพระอาจารย์ท่านได้นะแจกคณะสัตยาสาธุชนที่เดินทางกันมานะร่วมนะครับในวันนี้ นะครับเพียงพออยู่นะครับเพียงพอไม่ต้องกังวลใจ นะขออย่างเดียวนะครับรอบเดียว <laughs> นะขอเพียงแค่รอบเดียวนะครับนะขอแค่รอบเดียวนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปนะรับประทานอาหารด้วยกันนะอย่างที่แจ้งไปแล้วมาวันนี้มาที่นะวัดนะเกรียงไกรเหนือบุญได้ไส้ก็ต้องเต็มกลับไปด้วยนะถ้าใครหิวกลับไปนะพระอาจารย์ท่านได้โกรธแน่นอนนะเพราะฉะนั้นนะรับสิ่งดีๆไปแล้วนะครับนะในวันนี้ตั้งแต่ประเดิมเริ่มนะตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงในช่วงนี้เกือบจะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเห็นแล้วก็ดีใจนะบรรดาคณะประธานสาธุชนและพี่น้อง นะที่เดินทางกันมาเห็นแล้วนะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับนะรับบุญกันเต็มๆนะรับบุญกันเต็มๆแถมยังได้นะรับของที่นะระลึกนะเป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตของเราและก็ครอบครัวได้ติดนะตัวของท่านไปด้วยนะยังมีอีกนะครับมีนะต่อเติมเพิ่มเข้ามานะครับแต่ขออย่างเดียวเพียงแค่รอบเดียวนะครับนะใครที่จะต่อเติมเพิ่มบุญนะครับนะแจ้งที่พระอาจารย์ได้เลยนะจะเป็นเสาเพิ่มเติมนะกี่ต้นก็ตามทีบุญบารมีที่เราได้มาร่วมกันในวันนี้นะอานิสงส์ของบุญก็คงจะแล้ว นะเราจะได้ไม่อดเราจะได้ไม่อยากเราจะไม่ยากจะไม่จนชีวิตเราจะไม่ต่ำกว่าคนเราจะไม่จนกว่าใครนะพ่อจ๋าแม่จ๋านะใครจะต่อใครจะเติมเพิ่มศรัทธาในส่วนของตรงนี้แจ้งกับทางพระอาจารย์ได้เลยนะครับนะจะเป็นเจ้าภาพนะเพิ่มเติมสักกี่ต้นตอนนี้ยังรอนะครับยังรอ นะคณะศรัทธาสาธุชนที่พรั่งพร้อมที่จะร่วมบุญร่วมบารมีในการก่อร่างสร้างในส่วนของตรงนี้อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านด้วย นะครับนะก็มีบางส่วน ที่จะเดินทางกลับแล้วก็ขอให้เดินทางกลับถึงที่หมาย นะบ้านของท่านนะครับด้วยความปลอดภัยทุกๆตารางกิโลเมตรนะพระอาจารย์บอกยังรอรับอยู่นะครับสายทานแห่งศรัทธาใครจะเป็นเจ้าภาพเสาเพิ่มเติมเชิญเลยเจ้าค่ะ นะทางนี้แม้จะรับวัตถุมงคลไปแล้วก็ตามนะเขาเรียกว่าอิ่มเอมนะของบุญเดินไปเดินมาโอ้ยศรัทธาเกิดขึ้นไปนะสักสองต้น นะสักสองต้นเนาะสาธุสาธุโอ้ยอนุโมทนาด้วยนะกับทุกคนทุกท่านนะเห็นแล้วก็ชื่นใจนะชื่นใจนะในส่วนของตรงนี้สาธุสาธุบุญรักษาพระคุ้มครองจะปกป้องคุ้มภัยจะก้าวเดินไปทางไหนก็ตามทีจะขอให้ทุกคนทุกท่านนะประสบแต่ความโชคดีมีชัยนะก็บอกแล้วว่าบุญนั้นจะอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีนะเมื่อเราตายนะทรัพย์อื่นต้องรักษานะตอนนี้นะหลายคนเรามาต่อมาเติมเรามาเพิ่มบุญก็เรียกว่ามาเปลี่ยนทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน นะโดยการเป็นเจ้าภาพนะเสาคนละต้นบ้างสองต้นบ้างก็ขออนุโมทนาบุญในส่วนของตรงนี้ด้วย นะครับบุญจะได้ชูบุญจะได้ช่วยอำนวยผลเราเป็นมงคลมิ่งมิตรทิศสมัย เราจะปรารถนาอะไรก็สมดังที่เราทุกคนตั้งใจปรารถนา นะครับ คงจะ ที่สุดตรงนี้นะครับเหลืออีกประมาณสัก10นะ10ชีวิตนะครับ10ชีวิตนะ10ท่าน นะแต่ในเรื่องของการที่เราจะมาต่อเติมเพิ่มนะในส่วนของการเป็นเจ้าภาพ นะในการเป็นเจ้าภาพนั้นยังรับอยู่นะครับยังรับอยู่นะสายทานแห่งศรัทธาจากบรรดาท่าน นะที่เดินทางกันมาในวันนี้นะครับไม่ว่าท่านจะมาจากบ้านใกล้บ้านไกลก็ตามทีนะเขาบอกว่าตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจเรามาแต่บ้านวันนี้นะเราจะมาร่วมนะใครจะต่อใครจะเติมเพิ่มนะครับเจ้าภาพนะพระอาจารย์บอกไม่ต้องกังวลใจนะโอ้ยนะจะทำนะมากมายเลยทีเดียวนะครับมากมายพร้อมที่จะ ให้คณะศรัทธาสาธุชนที่นำมาร่วมบุญกันในวันนี้มาร่วมพิธี พร้อมทั้งมีต่อมีเติมและมีเพิ่มนะเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับมาคนละต้นสองต้นเห็นแล้วก็ชื่นใจเห็นแล้วก็ดีใจเนาะอุ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋ามาร่วมแต่วันนี้ถือว่าทุกคนทุกท่านเดินมาถูกทางแล้วนะเรามาถูกทางแล้วเรามาเปลี่ยนทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายในโอ้ยคุณแม่นะแม่จ๋าขอให้นะอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงนะโอ้ยนะรับยังเลยแม่รับยัง รับแล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงนะแม่นะวิ่งปลอวิ่งปลอวิ่งวิ่งเลยนะสุขภาพแข็งแรงแม่จ๋าโอ้ยอนุโมทนา นะเดี๋ยวแล้วก็ชื่นใจเนาะ ยังมีนะครับยังมี ต่อเติมเพิ่มยังมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะได้ปิดท้าย นะ ถ้าไม่มีใครเดี๋ยวผมจะเป็นผู้ปิดท้ายเองนะครับ นะตอนนี้นะก็จะมีต่อมีเติมและมีเพิ่มนะครับนะตอนนี้ก็จะได้ นะก็ขออนุญาตนะครับนะขออนุญาตนะพระอาจารย์ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผมจะปิดท้ายนะเดี๋ยวผมปิดท้ายก็แล้วกัน <laughs> นะในส่วนของตรงนี้โอ้ยนะครับขออนุญาตปิดท้ายกันแล้วกันครับ <laughs> โอ้ต่อเติมอีกแล้วสาธุ โอ้ยน่าอนุโมทนากับผู้ที่นะครับมีจิตเป็นบุญเป็นกุศลต่อเติมในส่วนของตรงนี้นะอนุโมทนาสาธุในกุศลเจตนาที่ตั้งใจกันมาด้วยดีนะครับในส่วนของตรงนี้ นะก็ นะ ไม่ต้อง นะก็ทุกคนทุกท่านนะครับนะก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพานขอให้ทุกคนทุกท่านชื่นบานผุดผ่องพ้นพ้องไทยขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรคขอให้ทุกคนทุกท่านมีโชคสืบชนจนเกิดไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัยขอให้ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ก้าวไกล ไปตลอดกาลมีเงินทองหลั่งไหลเข้าบัญชีตลอดปีตลอดไปเจ้าค่ะ